ชมบรรยากาศเช้าๆ พระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันจ้ะ ลมเย็นๆ พี่น้อง ตอนเช้าๆ ก็จะหุงหาอาหารค่ะ ตอนแรกก็ต้องมีการนึ่งข้าวก่อนเนาะ ถ้าบ่นึ่งก็ต้องมีการหุงข้าวก่อนค่ะ บ้านเฮาก็ประหยัดต้นทุน ก็มีการก่อฟืนก่อถ่านจ้ะ กองไฟจ้ะ บัวผันก็ดังแก๊สพี่น้อง เวลาเฮาก็มีหน่อยสร้างรายได้ค่ะพี่น้อง ก็อยู่แบบวิถีบ้านเฮาคือเก่าค่ะ อุ้ย ได้กล้ามแฮง ส่ำนี้ก็ได้เหงื่อแล้วเด้ ขั้นตอนก็บ่หลายดอก ออกกำลังกายแขนอย่างเดียว ทำงานนี่ ขาก็ได้เดินบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็อืด อืด อุ้ย ลำไส้กะเซ็กสิหิวข้าว อืด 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 โอ้ ได้เอวดีเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็อยากสิได้หุ่นฟิตเฟิร์มหั้นนะ บ่ได้ใส่รองเท้า ก็ใส่รองเท้าพลาสติกบ้านเฮานี่แหละ หุ้มคอนี่ ธรรมชาติพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็อยู่ข้างบ้านเลยเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็จะได้ยินเสียงหอกระจายข่าว แต่ละชุมชนเนาะ มีห้าชุมชนพุ้นเด้พี่น้อง อยู่ติดๆ กันนี่ บัวผันก็บ่ได้เป็นคนโตน้อยปานใดเด้ เป็นคนเนื้ออวบอัน คนเจ้าเนื้อ ออกกำลังกายยามเช้าตาก็เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่ง หาเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว เพิ่นหุงต้มกินเอาเด้พี่น้อง อึ๊บ โอ้ อันนี้โดดตบเนาะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เนาะ บัวผันก็สิปิดไว้ซะก่อนเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาออกกำลังกายยามเช้านะคะ สู้ๆ จ้ะ